เนี่ยมันมีกล้องจริงด้วย อันนี้คือ
อันไหนอ่ะ
แล้วก็กดไปที่คอมพิวเตอร์เลย
ฮะ
อุ้ยเหี้ยว่ะ
เดี๋ยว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 
อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดออกไงอะกดออกไง What the fuck มากตอนนี้มีใครกำลังอยู่บนไอ้ยมีใครอยู่ที่หน้าประตู ช่วยด้วยค่ะหนูออกจากกล้องไม่เป็น
ออกไม่เป็นเหมือนกัน
ดูเหมือน
เออ
มันจะบุกรุกเข้ามา
ด้วย
ฉันต้องซ่อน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 ไหนอะซ่อนไหนซ่อนใต้เตียง
ซ่อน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 
คือ
เออเมื่อกี้มันคืออะไรทำไมมันเป็นกล้องอย่างนั้นน่ะ โอ้ my god
ไม่รู้อ่ะกล้องมันก็ใช้ยากยากเนาะ
อืม
โคตรเครียดเลย
เมื่อกี้มันเห็นเลยป่ะตอนดูกล้อง
เห็นมีคนกำลังยืนอยู่แบบว่าพูดไงอ่ะ มันเป็นคน
กูดูไม่เป็นอ่ะ
ไอเนี่ยไอ ผู้ชายที่เราเจอตรงนั้นนั่นแหละ ในไปยังหอคอยอื่น
อุ้ย อุ้ย ลาลาลาปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย ออมหาย
ทำไมค้างอ่ะ ทำไมเราออกมาค้างอ่ะ
อ๋อออมหาย
อ๋อไม่ฉันออกมาค้างไอ้หวากูค้างช่วยด้วย
ทำไงอ่ะ
เออทำไงอ่ะ
โดดบนเตียง
แม่แบบเมื่อกี้ยังหลบใต้เตียงอยู่เลย
เอ้าหายเฉย
แล้วออกมา
มันมีให้แบบออกป่ะลีฟอะ
ไม่มี เมื่อกี้มีแต่เมื่อกี้พอ มันเปลี่ยนแบบว่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนภารกิจเปลี่ยนเป้าหมายมันก็หายไปเลย
เดี๋ยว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 กูลองคุยกับโอเว่นก่อน
สวัสดีสวัสดีโอเว่นคุณตื่นยังเอ้ยคุณตื่นไหม เอ่ม กรุณาหยิบขึ้นมา บางคนหรือบางอย่างบุกรุกเข้ามาที่หอคอยฉัน
เออ
นะ ฉันต้องซ่อนตัวฉันคิดว่าพวกเขากำลังพยายามฆ่าฉัน Please pick up อืมหยิบอะไรอ่ะ ต้องหยิบอะไร
มันประมาณว่าแบบตอบอะ
อ๋อ เฮ้ยแต่
เฮ้ย
ได้ช่วยด้วยค่ะ แคปหน้าจอเลย ทำยังไงดีอ่ะ ทำ
ออมหายอ่ะ
กูทำอะไรได้บ้างเนี่ยชีวิตนี้แต่กูเห็นข้อความนะ เออแต่ว่าฉันคิดว่าฉันอาจจะต้องกลับไปนอนโอเว่นยังไม่ตื่นอ่ะมึงลองกลับไปนอนแล้วแบบ
อ่ะฮะ กูจะอยู่ใต้เตียงเหรอตอนไหน นอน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 
อ่า
เสียงนอนน่ากลัวมาก
ดูเรา คืนที่สามเอ้ยกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว
เฮ้ยคืนที่แล้วเป็นแค่ฝันร้าย
โถไอ้น้อง
ก็ขอให้เป็นแค่ฝันร้ายต่อไป บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นจริงเลยฉันอาจจะแค่ ละเมอไม่ก็แบบ สติเฟื่องไปเอง
อ่ะจริงจริงจริง
ฉันควรจะเปิด บานหน้าต่างแล้วก็คุยกับโอเว่นโอเคเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เชิญเชิญเชิญอะไรอะไร
ชีวิตแต่ละวันไม่น่าเป็นกูลาออกแล้ว
มืดแต่ละเชิญ
หนีออกจากป่าแล้ว โอเคแล้วก็
คุยกับเขาไหม
ตอนเช้ามันก็ไม่น่ากลัวนะทำไมตอนคืนมันน่ากลัวน่ากลัว
นั่นแหละอยู่ในป่านะแหม
ฮัลโหล โอเว่นอยู่ไหม อุ๊ย นี่อ๋อไม่โหนึกว่าขาคน ไม่มีเสียงตอบรับจากสายที่ท่านเรียก อ๋อโอเคกลับมาแล้วเฮ้ยมีอะไรเกิดขึ้นอีธาน
What's up?
ไม่เด็กใหม่แล้วนะ เป็นเด็กใหม่บ้าน
โอ้ยเสียงไม้ มันลั่นเลยขนาดนั้น
ตรงนั้นคุณได้ยินฉันเมื่อคืนไหม แล้วก็จุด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 เออฉันไม่แน่ใจคุณกำลังพูดถึงอะไร หมอ ก็แปลว่านอนป่ะนอนไม่ได้ยินอะไรเลยเหรอ ฉันกำลังพยายามจะติดต่อคุณทางวิทยุเมื่อคืนนี้
น่าจะไม่ได้ยิน
น่าจะนอนมั้งนอนหลับลึกเกินบางทีมันอาจจะเป็นแค่ฝันร้ายก็ได้ฉันหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ
อือหือ
อืม
ถูก
โอ้เดี๋ยวก่อน ฉันรู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรอ้าว เอาแล้วไหมล่ะ ต้องทำยังไงดีกับชีวิตนี้ไม่อยากรับรู้อะไรเลย ขอโทษเกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันเหนื่อยมากและฉันไม่รู้สึกตัวอะไรประมาณนี้โอเคไม่เป็นไรขอโทษ โอเคไหม อ่าฮะอืมโอเค yes โอเคจริงหรือเปล่าตบปากตัวละครเลยไม่โอเค ไม่โอเคสุดๆเลยนะเมื่อคืนเนี้ย โอเคแจ้งให้เราทราบถ้าคุณต้องการอะไร
เด็กใหม่
<sighs>
แล้วเราต้องไงต่อเนี่ย
ไม่รู้ไปไม่ถูกเลยตอนนี้
อุ้ย อุ้ย
ไม่หวา มึง อะ อ้าว
อุ้ย
ภายหลังจากวันนั้นไม่ภายหลังในวันนั้น อืมอ๋อยังไม่กลางคืนโอเค ช่าง
ยังไม่หายลืมกล้วยอีกนะ
โอเคคุยวิทยุ ฮัลโหล สวัสดี มีคนอยู่ไหมฉันต้องการความช่วยเหลือเร็วๆนี้ เกลียดเสียงไม้ลั่นจังเลย เป็นเหมือนคนที่เขามาขอความช่วยเหลือวะอะไรวะฉันอยู่ภายในเต็นท์ของฉันฉันคิดว่าฉันอาจจะมีหมีอยู่ข้างนอก ยังไม่อยากตายขอร้องช่วยด้วย
ฟังเสียงตลกมากช่วยด้วย
เออโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
ฉันจะรีบไปที่แคมป์เอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
สงบสงบ ฉันจะช่วยคุณเอง
ต้องไปเอาสเปรย์หมีข้างล่างบ้าง
น่าจะใช่มั้งอืม Stay with me ตื้อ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 อยู่พันของคุณ ตามทางของคุณไอ้ยฉันจะพยายามไปช่วย ทำเสียงอะไรก็ได้เดี๋ยวไปหารอก่อนแป๊บนึง
เขาบอกว่ามันเหมือนพยายามเข้ามาในเต็นท์ด้วยเฮ้ยเรายังคุยไม่จบเลยเนี่ยเอาออกมาทำไมเนี่ย
โอเคโอเคโอเคฉันไม่คิดว่ามันมีไม่คิดว่ามันไม่ใช่
ว่ามันไม่ใช่หมีมันคือม้า ฮะเดี๋ยวอะไรนะ
มันมี
ไม่ใช่ม้า
หมานะ
ไม่ใช่หำไม่ใช่ม้ามันไม่ได้สะกดอย่างนั้นฮอนแปลว่าอะไรอะ
กระรอกมันที่หนึ่ง อืม
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออไปเอาหมีกันไปเอาสเปรย์หมีกันไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ฮอน ลูกอมฮอนเหรอ
ไปลอง search ดิ
สะกดหน่อยดิเมื่อกี้จำไม่ได้แป๊บนึงนะ
HORNS แปลว่าอะไรอะ
ขออีกรอบอะไรนะ
ลูกออมหง
H O R
N S
N S
เฮ้ย R
R
เออ
เอ้ย H O R
N S
N S
ยาม
N S
ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
เออมันแปลว่าในภาษาอังกฤษมันใช้ได้หลายความหมายมากๆมันก็คือ เสียงแตรรถ เข้าสัตว์เครื่องดนตรีประเภทเป่า
อะไรที่มันเป็นสิ่งมีชีวิตอะ
เสียง ไม่ไม่ไม่มันเป็นพวกแตรรถเขาสัตว์ แบบ เขากวางเขาวัวอะไรประมาณเนี้ยเออน่าจะใช่
เขาสัตว์หรือเปล่า เออเนาะ
แล้วก็เป็นพวกเครื่องเป่าอ่ะ นึกออกมันมีหลายความหมายมาก
น่าจะเขาสัตว์
โอเค ไม่ใช่เรื่องดีที่จะไปแต่ก็ต้องไปเพราะฉันคือเจ้าหน้าที่
น่าจะเขาสัตว์นั่นแหละ
เขาสัตว์
ผม
มันเกี่ยวอะไรกับไอ้เนี่ยหรือเปล่าเนี่ยไอ้หัวเนี่ยเนี่ย
โกคือตักเขา น่าจะใช่น่าจะเขาสัตว์ประมาณเนี้ยแหละ
เค
กะโหลกอะไรอย่างเงี้ย
รอก่อนนะคะฉันต้องไปอะไร
เฮ้ยเฮ้ย ลองสิดิ
ไม่ฉี่ใส่หน้ามึงคนแรกเลย ไอ้หวาไอ้หวา
อ่าอ่าอ่าฉีดฉีดฉีด ดมดมดม
ไร้สาระไปดีกว่า
อืมจริง
ไหนอะทางตั้งแคมป์เราต้องไปทางนู้นใช่ปะ มันก็อ้อมไปสิ
ไปทางนู้นเลยปะ
อ้อมไปเลย อ้อมป่าไปเนี่ยแหละ
รัดเขาเรียกรัด
อย่าไปคลงอย่าไปเครียด เออว่ะ
อย่าไปคงอย่าไป
เนาะ
เฮ้ย
หืม
เฮ้ยอ๋อ
ไม่ใช่เดินจนมืดนะฉันไม่เอาด้วยนะ
นี่เลย
เออการปีนเขาไปยังสถานที่
โอ้ my god
ความใช้เวลามัน
เดินจนมืดจริงๆด้วย
มันมืด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ชอบเลยมาทำไม เออ
เฮ้ยปะ
ฉันคิดว่านี่คือแคมปิ้ง ฉันต้องเลือกแล้วอ้าวไปนู่นเหรอ
ได้ยินปะ
ไปรอด้วยเหรอ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็น
ได้ยินไหมเมื่อกี้เสียงคนร้อง
ๆไม่ได้ยิน
น่
ไม่ได้ฟังมั้ง
ากลัวเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
อุ้ยใครวะมีคนปะเนี่ย อุ้ยเชี่ย อายา
อ่าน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 
ของอะไร ซีแล้วไหมล่ะ อะไรมันอ่านว่าอะไร
No.
ผู้ไม่ศรัทธาจะถูกสังหาร
What?
Oh my god อีกไอเทมหนึ่ง
เฮ้ยมันตก
ที่เป็นนั้น กู
โอเคโอเคโอเค
จะจบด้วยโอเคโอเคเขาตายยังเช็คดู
ตายแล้วมั้ง
นี่อาจจะเป็นแคมป์ที่กำลังคุยกับฉันตอนวิทยุอยู่เขาตายแล้วโอเค ขอโทษด้วยนะคะ
รีเทิร์นรีเทิร์นกลับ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 
มานิดนึง ไอ้หว่ามันแวะฉี่
กลับเร็วกลับเร็ว
เดี๋ยวอยู่ใจเย็นๆ เฮ้ย
อุ้ย
อะไร
มันมีอะไรเปล่าอ่ะทำไมมันไม่ว้าตัวทีอ่ะ
ไม่ใช่ให้เราเดินไปเรื่อยๆเหรอ
อ๋ออ๋อนี่ไงมาแล้ว
นี่ไงวาร์ปแล้ว เสียงอะเสียงไม่คือสุดๆไปทางไหน
โคตรน่ากลัวเลย เสียงหลอนมาก
รอด้วย คือมันอยู่หลังสุดแล้วมันจะ
อ๋อ
อะไร
เจอใช่ปะ
เจออะไร เจออะไร
เห็นปะ
เจออะไร ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเจออะไรไม่รู้ไม่ได้มองเฮ้ยไอ้หมา
เดินไปก่อนเดินไปก่อนเดินไปก่อนเข้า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 เหรอ
โอเคโอเค โอเคโอเคเฮ้ยไม่ใช่มีคนไปบุกรุกเลยนะอย่านะเว้ยอย่านะ ไม่ชอบ คุณแม่จ๋า
เมื่อกี้เห็นน่ะมันเหมือนเป็นเอเอที่แบทแมนเราเจอนั่นแหละ แต่ว่าไม่ค่อยชัดเว้ยไม่แน่ใจใช่ป่ะ
แบทแมนไอ้ที่กูเคยให้มึงดูอะนะไอ้ในห้องเรียนอะนะ
ฮะ
แบทแมนมึงพูดอย่างเงี้ย
I am Batman เหรอ
โอ้ยช่างมันเถอะ
เออ
โอเว่นสวัสดีอยู่ไหมมันสิ่งบางอย่างร้ายแรงกำลังเกิดขึ้น เฮ้ยตอบเร็วๆโอเว่น
ไม่มีการฉีดสเปรย์
แล้วเราจะต้องการความช่วยเหลือ ผู้ตั้งแคมปิ้งอ่ะเขาพวกเขาตายแล้วแล้วก็มีพิธีกรรมมากประหลาดประหลาดฉันไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องตลกแล้ว ไม่มันไม่ใช่เรื่องตลก มากๆสุดๆใช่ไหมฮัลโหลอยู่ไหมโอเว่น
เขาไม่ตอบเลยว่ะ
ฮัลโหล กูไม่ชอบลั่นเลยมันลั่นแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ลั่นแล้วมันหลอนอ่ะยังไงดีอ่ะ ชิดชิด เอิ่ม เขาไม่ตอบฉันคิดว่าเขาอาจจะออกไปตรวจสอบเมฆควันอยู่ อุ๊ย อะไรอ่ะฉันควรไปตรวจสอบ
โอ้ my god
มัน และดูว่าเขาอยู่ตรงนั้นหรือไม่
ไม่เอา
โอ้ย
ทำไมเราต้องไป
เครียดอะ
โอ้ย
อย่าไปทุกข์ร้อนกับชีวิตคนอื่นมากเกินไปไม่งั้นเราจะลำบากเอาเองนะ
อ่ะจริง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 เอาหาย
อยู่นี
เอาอย่างนี้
่ แล้วต้องทำอะไรดีเนี่ยอันนี้อะไรอ๋อ ต้องไปตรงนู้นหรอ
อุ้ย ทำเสียงมันน่ากลัวมากเลยอะ
ใช่ดิ อุ๊ยเชี่ยไม่ไหวอ่ะว้าวสมิดาอยู่
พูดภาษาอะไร
ไม่รู้ หมานำทางไปที
เอ้ยหลอน
เดินตามหลังเธอไปเอง มัน
ได้เลยเธอ
มืดมากเลยมันมองทางไม่ค่อยเห็นเลยแสงมันสะท้อนด้วยมั้ง อะไรวะน่ะ เดินลงทางนี้เนี่ยนะ ตกเขาตายได้ไงเนี่ย
เดินได้เหมือนกัน
มันมีท่อนมา
ไม่ยอม
อะไร
อ๋อว้าบว้าบว้าบอุ้ย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ฉันไม่ชอบมาก
อะไรดีอ่ะ
ๆโอ้ my god โอ้
เฮ้ย
my god
นี่ไหนเนี่ยทำไมตรงนี้มีเทียนอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่
อ๋อมันมีกระโหลกด้วย แบบว่าเขากวาง
มันใช่เรื่องตลกไหมเนี่ยคะ ไอ้หวาเกิดอะไรขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันนะเว้ย
เดี๋ยวน่ากลัวมึงน่ากลัวมาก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 อู
มันมีเทียนด้วย มันจะไป้ไหน ตามเทียนไปปะ
สเปรย์หมีช่วยฉันด้วย
อันนี้คืออะไร
โห
โอ้โห
เอ่อ
ถูกคิดผิดวันนี้
<laughs>
เฮ้ยเขาเห็นเราแล้วเหรอ
เห็นปะเห็นปะ
ไม่รู้
ฉีดสเปรย์ใส่เทียน ลองเดินเข้าไปให้เขาเห็น
เออโดน
แต่เราต้องวิ่ง
พี่คะพี่คะพี่
คือ
อุ้ย โอเว่นเหรอ
เดี๋ยวเรารู้จักเขาด้วยเหรอเราไม่เคยเห็นหน้าเขานะ
โอ้เราไม่เห็นหน้าเขาเลยเนาะ
โอ้ my god
ทำไม ยิงเรา
นี่มันแบทแมนเนี่ยโคตรเท่
พวกมันก็เป็น ที่เอ้ยพวกเราเป็นคนที่บุกรุกหอคอยเราเมื่อคืนฉันต้องออกไปจากที่นี่
วิ่ง วิ่ง วิ่งมาวิ่งมา เออ
รันแบ็คแบ็คขาใกล้อุ้ยยา
เออ แบ็คยูแบ็คยูแบ็คยู
ไอ้หวานรอด้วยไอ้หวานรอด้วย ยังไงอ่ะมันวาร์ปอ่ะ
โคตรน่ากลัวเลยกลับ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 
อะไร return หอคอยแล้วก็โทรหาความ
กลับมานี่มานี่มานี่
มึงเดินไปเร็วเกินมึงเดินไปเร็วเกินรอกูด้วยกลับมาก่อนไอ้บ้า
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไหนไหน เอา
อ้าว
เอาเอาเฮ้ยกูจะกลับหอคอย
หายหายนี่นี่ตรงนี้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 เร็ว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 
ใจจะวาย ชีวิต
นี่แค่เกมแค่นี้เองนะเนี่ยถ้าเราไปเล่นเกมจริงเราจะไม่ตายไปเลยเหรอ
มึงก็ตายไม่รอดอ่ะ
จริง
อืม
โอ้ my god
เหนื่อย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเอ้าทำไมมันเป็นงี้
อ๋อ
โอ้ยมึงจะจามเลย เออ
เฮ้ย ไปได้ยังไปได้ยัง
<coughs> โอ้ย
ไปที่รถมึงไปที่รถไปที่รถไปที่รถ
อะไร เอ้ย
เร็วไปที่รถไปที่รถ
โอ้ โอ้
อย่าฉีดสเปรย์นะ
เฮ้ยเฮ้ยหวานเราด้วยหวานเราด้วยโอ้ย
เร็ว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 
เมื่อกี้นี้ อ่า Return to your car
Return
ชี้ยังไอ้หวาดูหลังให้กูนะเว้ย ดูหลังให้กูเพื่อนกันดูหน้าดูหลังโอเคป่ะกูดูหน้ามึงดูหลัง
อ่ะฮะ โอเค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 
โอเคโอเคโอเคเดินตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆเลยเว้ยมันไม่มีอะไรแน่
ว้า
ๆจบยัง เอ้า
ฮะ get in your ไหนไหนคาไหนคาล่ะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
ใช่ มันหายไปไหน ไหนอะ
อุ้ยมันเป็นได้เลยอ่ะ
ช่วยด้วยค่ะ ควรจะหนีออกจากป่าตั้งแต่วันแรกแล้ว
กลัวน่ากลัวน่ากลัว
ทางเข้า รถอยู่ไหนอะ
เข้าไปไงอ่ะ เข้ายังไงอ่ะ
มันแป๊บนึงหาอยู่
อ๋อนี่ไง
อยู่นี่ ไม่มีใครตามมาใช่ปะตามมานี่สเปรย์ฉีดนะ
มีแน่แน่
วิว
โอ้ย เหนื่อย นี่
เสร็จยัง เออฉันเข้าเอ้ยฉันเข้าขึ้นไปที่รถของฉันแล้วออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ฉันสาบานว่าฉันจะไม่ก้าวกลับมาที่นี่ เออฉันจะไกลจากเส้นทางหลายไมล์อะไรวะ ที่น้ำมันของฉันใกล้จะ ฉันขับต่อไปจนกว่าฉันจะพบสถานีบริการเติมน้ำมันที่ด้านข้างของถนน ฉันตัดสินใจที่จะหยุดที่นั่นและโทรหาตำรวจเพื่อบอกพวกเขาเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกคนลังเลที่จะฟังเรื่องราวของฉัน พวกเขาคิดว่าฉันเป็นเพียงคนบ้า ก็เมื่อนักสืบและตำรวจไปสืบ พวกเขาไม่สามารถหาหลักฐานใดๆ ของสิ่งที่ฉันเห็นในเมื่อคืนนั้น ไม่มีเทียนร่างกายหรือเบาะแสอื่นๆอาศัยเสียชีวิตคือรายงานว่าหายไป แต่เจ้าหน้าที่เชื่อว่าไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางศาสนา อะไร
จะไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้ว โอ้
จบแล้ว ฉันจบแล้ว จบแล้ว <laughs> แล้วมึงจะจำ <coughs> โอ้ยเมื่อกี้จะพูดไปก็จะไอ โอ้ยชีวิตฉัน ปิดคลิปดีกว่า
ชีวิตฉัน
เดี๋ยวนี้นะคะทุกคน จุดจบของคนที่ไม่ยอมเชื้อ จบแล้ว เย้ จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กด subscribe โอ้ยจะตามอีกแล้ว อย่าลืมกันด้วยนะคะ แล้วก็เราก็เก็บตกกันพวกนี้ นี่ครบหมดแล้วยก ขอโทษ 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 แล้วก็ลิฟต์สยองขวัญเดี๋ยวว่างๆจะมานั่งเล่น เดี๋ยวชวนสองคนนั้นมาเล่น แล้วก็รอเร็วๆนี้ <sighs> จะไม่มีแล้วนะ <coughs> โอ๊ยจับ <sighs> แล้วก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้ <coughs> โอ๊ยเจ็บคอ